สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่หลงเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับอยู่กับผมท็อปพาหลง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่หุบเขาตีนไก่กันนะครับ จุดหมายแรกที่ผมจะไปคือสวนลุงจ๊อดนะครับ วันนี้เราจะไปพักกันที่นั่น เอียกขับเตลิดซอย ถึงแล้วสวนลุงจ๊อด กางเต็นท์เสร็จแล้วครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนลุงจ๊อดนะครับ นี่วิวบรรยากาศใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหุบเขาตีนไก่นะครับ มันจะมีที่เที่ยวอยู่ 3 ที่นะครับ เป็นแบบตีนไก่เนาะ ตรงนี้จะเป็นแบบจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วมันจะมีที่เที่ยวอยู่ 3 ที่นะครับ จะมีเขาหัวหมวก มีผานางดำ แล้วก็มีน้ำตกสลัดไดนะครับ วันนี้ผมจะไปที่น้ำตกสลัดไดก่อนนะครับ ระยะทางประมาณ 2.5 กิโลเมตรนะครับ เดินไป ก่อนจะไปเดี๋ยวกินข้าวก่อน ตอนนี้เที่ยงครึ่งละ เริ่มหิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวเสร็จปุ๊บเราไปเล่นน้ำตกกันดีกว่า ไป ป้าครับ น้ำตกสลัดไดไปทางไหนนะ
ออกไปนี่เสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไป
เลี้ยวซ้าย ต้องเข้าไอ้พันเพาะพันไม้อะไรไหม
เออทางนี้อ่ะปุ๊บใช่ไหมไม่ใช่ ไปทางนี้มันเห็นไหมมี ถนนปูนเห็นป่ะแล้วก็เดินขึ้นไปเลยซ้ายมือ
ครับ ไปทางนี้เลย
จ้ะ
โอเค และไอ้ที่มันเข้าไปตรงเพาะพันไม้นั้นคือเข้าไปทางไหน
นู่นเข้าไปเขาหัวหมวก
อ๋อ อันนั้นไปเขาหัวหมวก
จ้ะ
แต่ถ้าไปน้ำตกไปทางนี้
จ้ะ
โอเคขอบคุณครับ
เอาไส้กรอกไปกินมั่งไหมล่ะ นอนกี่คืน
คืนเดียวครับ มาคืนนี้ วันนี้ว่าจะไปน้ำตกสลัดไดแล้วก็ตอนเช้าค่อยไปหัวหมวก เดี๋ยวผมโอนจ่ายนะครับ
จ้าตัวเองก็
ตอนนี้เราเริ่มเดินไปน้ำตกสลัดไดแล้วนะครับ ระยะทาง 2.5 กิโล แต่ว่าทางเดินไม่ยากนะ ตอนนี้เป็นคอนกรีต รถยนต์ขึ้นไปได้นะครับ มอไซค์ก็ขึ้นไปได้ ไปได้ครึ่งทางแล้วก็เดินต่ออีกครึ่งทางนะครับ แต่นี้เราจะเดินเลยนะครับ เอาบรรยากาศ ของพลุงพลังมากดูดิ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ มีน้ำเขาให้ซื้อน้ำไปด้วยนะครับ อาจจะเหนื่อยเนาะ แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงก็เลยซื้อไส้กรอกมา2ไม้
แต่มีคนเรื่อยๆครับระหว่างทาง
ไปด้วยกันครับ
ไปน้ำตกเหรอ
<laughs> ไปน้ำตกครับ
เคยไปป่ะ
ไม่เคยครั้งแรก เคยมาไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยมา <laughs> ไปด้วยกัน <laughs> ไปด้วยกัน ตอนนี้เที่ยง50นะครับ เราเริ่มเดินตอนเที่ยง50เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะไปถึงที่นู่นกี่โมง แล้วก็ กลับลงมากี่โมงนะครับ ทางจะเป็นถนนแบบนี้เลย นี่ เดินง่ายอยู่นะ
สวัสดีน้องหมา
มีนักวิ่งเทรลตลอดทางนะครับ ระยะทางนี้ สุดยอดเลยนะ เขาวิ่งขึ้นวิ่งลง ผมเหนื่อยแล้วเนี่ย นั่งพักกินไส้กรอกแล้วนะทุกคน ค่อยมีแรงขึ้นมาหน่อย น้ำขวดเล็ก หมดเกินครึ่งขวดไปแล้วยังไม่ถึงครึ่งทางเลย โอ้ดูเหงื่อดิ เหงื่อเต็มไปหมดเลย มีคนวิ่งเทรลตลอดนะครับ กล้ามเนื้อขาแข็งแรงมากเลยวิ่งขึ้นวิ่งลง สุดยอด ยอมรับ เรามือใหม่นะครับ นี่ขนาดว่าเป็นทางแบบนี้นะ ทางแบบมีคอนกรีตให้นะครับ แต่ทางมันชันอยู่นะ เหนื่อย ปกติแล้วผมเป็นคนไม่ชอบกินขิงดองนะครับ วันนี้ขิงดองอร่อยเป็นพิเศษ
แย่งกันเปิดนะ
เอาสปอนเซอร์ขวดหนึ่งครับ <laughs> อ้าว พักแล้วครับ ผมไปก่อนนะ เมื่อกี้เจอ พี่ที่ขึ้นมาด้วยกันเมื่อกี้นะครับ พี่เขาพักกินแตงโมอยู่ พอดีเลยข้างบนมี ร้านขายของนะครับ ขายพวกน้ำพวกลูกชิ้น ผมว่าน้ำเปล่าอย่างเดียวเอาไม่อยู่ละ ผมก็เลยซื้อสปอนเซอร์มา กินเติมเกลือแร่สักหน่อยเพราะเหงื่อออกเยอะมาก ตอนขึ้นมาเป็นเนินชันนะครับ ตอนนี้เป็นทางลาดละ น่าจะเดินสบายขึ้น มาเดินน้ำตกสลัดไดไม่ต้องกลัวเหงานะครับ มีเพื่อนร่วมทางตลอดนะครับ เขาจะมีนักวิ่งเทรล ตลอดทางเลยนะครับ ตอนนี้น่าจะมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ทางเดินสบายแล้ว อันนี้เขาจะมีป้ายบอกทางตลอดนะครับ แล้วก็จะมี เชือกแบบนี้นะครับ นักวิ่งเทรลเข้ามาผูกไว้นะครับ ว่า คุณมาถูกแล้วนะครับ เรากลับมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ ตอนนี้ บ่าย 3:22 นาทีนะครับ ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีในการกลับ แล้วก็ตอนขึ้นก็ใช้เวลาประมาณ 50 นาทีนะครับ ก็ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง ขึ้นไปถึงข้างบนคุ้มมากเลย สวยมาก ตอนนี้ผมกลับมาพักผ่อนนะครับที่เต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้พระอาทิตย์ลงต่ำกว่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ผานางดำนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตก ตรงนั้นเป็นจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเลือกที่จะมาที่สวนลุงจ๊อดนะครับ ผานางดำเราสามารถขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปถึงด้านบนได้เลยนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนดูบรรยากาศของสวนลุงจ๊อดก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงมั่งนะ ตอนนี้ 5:30แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ ผานางดำนะครับ ไปดูพระอาทิตย์ตกกัน ไป มือไม่ถึงไฟเลี้ยว วัดศรีกะอาง อันนี้ทางลง ทางขึ้นนะครับ เราจะเข้าที่วัดศรีกะอางนะครับ แล้วมันก็จะมี ทางให้ไป ผานางดำ ผาตรงนั้นนะครับนะ ผานางดำ ผานางดำตรงนั้นนะ กลับมาแล้วครับจากผานางดำ นี้ไปซื้อของกินมานะครับ นี่ผัดไทยกุ้ง 50 บาท ได้เยอะมากนะ 50 บาทเนี่ยกับสถานที่แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ผักมาเป็น น่าจะเป็นหัวปลีนะ ไม่รู้มันเข้ากันหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยกินหัวปลีกับผัดไทยเหมือนกัน แล้วก็มีมาม่านะครับ อันนี้ไว้กินตอนเช้านะครับ เรามากางเต็นท์เราจะขาดมาม่าไม่ได้ ก็น้ำเปล่า ขนมเลครับ ขาดไม่ได้เหมือนกัน ซอฟเฟลทาไปแล้วนะครับ พอดีเมื่อกี้ยุงกัด แล้วก็น้ำมะพร้าวนะครับ แก้วแตกไปแล้วนะครับ ผมทำตกเมื่อกี้นี้ ต้องกินในถุง เดี๋ยวผมขอเวลากินก่อนนะครับ แล้วจะมาสรุปกันว่าวันนี้เป็นยังไงมั่ง แล้วก็พรุ่งนี้จะไปที่ไหนยังไงต่อนะครับ ขอตัวกินแป๊บเดียว เดี๋ยวเรามาสรุปเหตุการณ์วันนี้กันนะครับ เราเดินทางไปน้ำตกสลัดได ระยะทาง 2.5 กิโลเมตรนะครับ เราออกเดินทางตอนเที่ยง 50 ถึงที่นู่นบ่ายโมง 40 ใช้เวลาเดินทาง 50 นาทีเนาะ ก็ 50 นาทีนี้ก็มีแวะพักด้วยนะครับ ก็ไม่ไกลมาก แต่ว่าทางขึ้น เริ่มแรกเนี่ยทางขึ้นค่อนข้างชันนะครับ ถึงกับท้อเลย เพราะว่ามันชันยาวเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นทางลาด แล้วก็จะชันลงไป แล้วก็จะชันขึ้นมาอีกนะครับ ก็เหนื่อยอยู่ อากาศร้อนด้วย มีเหงื่อเต็มเลย แต่พอไปถึงจุดตรงนั้นแล้ว โอ้โห มันหายเหนื่อยมากๆนะครับ น้ำเย็นแล้วแบบคนเป็นมิตร คือแบบไปถึงแล้วมันหายเหนื่อยจริงๆนะครับ ก็ลงมาถึงปุ๊บผมก็จัดของเพิ่มนิดหน่อย แล้วก็ลงเล่นน้ำ แช่น้ำกับเด็กน้อยนะครับ ก็แช่จนจะเป็นปอดบวมอยู่แล้วเนี่ย เพื่อที่จะรอเวลาตอนเย็นนะครับ เราจะไปที่ผานางดำ แต่ทีนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าที่ผานางดำเนี่ยเขาปิดประตูวัดนะครับ มันขึ้นผ่านทางวัดศรีกะอางไป เนี่ยประตูมันปิด 6 โมง แล้วผมอ่ะ กะว่าจะไป5 โมงครึ่งเราก็ไป5 โมงครึ่ง แล้วขึ้นไปถึงข้างบนพี่เขาก็ถามว่ามาเที่ยวใช่ไหม ก็บอกว่าใช่ครับ เขาบอกว่าประตูจะปิด6 โมงนะ รีบถ่ายให้เสร็จ ไม่งั้นเขาจะล็อก ผมก็เลยถ่ายมาได้นิดหน่อยนะครับ ที่ผานางดำอันนี้ก็ขอโทษทุกคนด้วย <laughs> ก็มาแวะดูได้นะครับ อยู่ใกล้ๆขับรถขึ้นไปถึงนะ รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็ขึ้นได้นะ แต่ว่าต้องเป็นรถที่ยกสูงหน่อยนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ ผมจะไปเดินเขาหัวหมวก เขาหัวหมวกมันจะเป็นก้อนหินก้อนใหญ่ ๆ ตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะมีภาพเขียนโบราณด้วย ไม่รู้โบราณจริงหรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดู ผมกะว่าจะตื่นแล้วก็ไปแต่เช้าเพื่อที่จะได้ไม่ร้อนมาก กะว่าตื่นสักตี 5:30ล้างหน้าล้างตาสัก6 โมงค่อยออกเดินทางอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ อย่าไปเชื่อ เดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้กัน <laughs> ก็บรรยากาศตอนกลางคืนก็ประมาณนี้นะครับ คนน้อยเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากเมืองมาก เขาก็อาจจะไปกลับกัน หรือว่าอาจจะไปพักในเมืองกันเนาะตรงแคมป์ตรงนี้ก็มีอยู่ 3-4 เต็นท์นะครับ มีไม่เยอะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ขอพักผ่อนก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ตอนนี้8 โมงนะครับ เราจะออกเดินทางไปที่เขาหัวหมวก จุดเริ่มต้นเราจะอยู่ที่สถานีเพาะพันธุ์กล้าไม้ ขึ้นมาเราซื้อน้ำกับสปอนเซอร์นะครับ เหนื่อยแน่นอนอยู่แล้วแหละ หรือเปล่า ซื้อมาไว้ก่อน ระยะทางอันนี้จะใกล้กว่าน้ำตกสลัดไดนะครับ ก็ทางคิดว่าน่าจะไม่ยากเท่า เริ่มต้นทางจะเป็นคอนกรีตแบบนี้นะครับ ก็จะเดินง่ายเดินสะดวกหน่อยเนาะ มันจะมีทางแยกซ้ายขวาอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าเนี่ยนักวิ่งเทรลเขาจะผูกเชือกอย่างนี้ไว้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ทางที่เขาวิ่งไปเนาะ อันนี้ก็จะตรงไปเพราะว่ามีเชือกอยู่ด้านหน้า ส่วนฝั่งนี้ไม่มีนะครับ เป็นบ้านคน เขาจะมีเชือกบอกว่าให้มาทางนี้นะครับ ไปตามทางเขานั่นแหละ เดินมาได้พักหนึ่งเหงื่อเริ่มออกแล้วนะครับ ก็ เดินโอ๊ยเยอะๆ เกือบหลุด เตะปุ่มไม้นี่เลย นี่ ดีว่ามันไม่แทงเข้าไป ก็ เดินไปจิบสปอนเซอร์ไป ลดอาการเหนื่อยล้าได้ เยอะพอสมควร วันนี้ผมใส่รองเท้าแตะมาเดินนะครับ เพราะว่า รองเท้าผ้าใบไอตัวรองพื้นมันหลุดหมดแล้วนะครับ อย่างว่านะ รองเท้าราคา100-200มันจะไปทนอะไร ก็เลยขอใส่อีแตะมาแทนวันนี้ แต่ว่าทางไม่ลำบากเดินง่ายกว่าทางไปน้ำตกสลัดไดเยอะผมบอกเลย เดี๋ยวเราใกล้ถึงแล้วแหละ ไป ตัวก็ไม่ได้สูง แต่ต้องก้มหลบไม้โอ้ยเอ้ยผิดทาง เชือกอยู่นี่ <laughs> เชือกอยู่นี่ เกือบไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เชือกอยู่ตรงนี้ แม่งเกือบหลง ผมเริ่ม กอดเข่าเกาะเข่าเดินแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ได้ยินเสียงคนพูด ด้านบน ยังยืนยันว่าทางง่ายกว่าทางไปน้ำตกสลัดไดนะครับ ง่ายกว่าแค่เริ่มต้น อีกอึดใจเดียว
ทำไมกินไปข้างหลังอีกหน่อยสิ
กินไปข้างพี่บอมหน่อย
ที่รักมองกล้องหน่อย แบบ
不是，后来他就这个。
เขาหัวหมวกข้างบนมันจะเหมือนมีหมวกใส่อยู่บนก้อนหินข้างบนนะครับ
Mandy 过来要庆祝一下。
เราไปชมวิวกัน ฝั่งนู้นตรงนู้นผานางดำเลยไปอีกนะครับ ตรงนี้เป็นที่พัก แล้วก็เลยไปตรงนู้นที่เป็นหินดำๆนั้นคือผานางดำที่เราไปดูอาทิตย์ตกเมื่อเย็น
我这还有狗狗哎，好可爱。没事没事没事，有狗，我顶着呢，我顶着，我不去。
ข้างบนมีสุนัขตัวน้อยสองตัว
拍照啊！
สองตัวสองตัวนู้นสองตัวนี้ครับ
สองตัวนี้ <laughs> ไม่ใช่สองตัวนู้นสองตัวนี้ อันนี้ไม่ใช่หมามีเจ้าของใช่ไหมเนี่ย
น่าจะไม่มีหมดแล้วขนมมาหมดแล้ว
อันนี้เป็นภาพเขียน
ตอนนี้ถึงหน้าปากซอยแล้วครับผม
ภาพเขียนมันโบราณมากไหมพี่
ตรงไหนครับ
เนี่ย
ไม่เห็นมีตัวอะไรภาพเขียนพี่ก็บอกภาพเขียน จริงนะไม่ได้มองเดินไปเดินมา
อ๋อพี่ไม่ได้มองเลยเหรอ
ไม่ได้มองครับ
ภาพเขียน
คนมาเขียน หรือเปล่า มาเขียน
ไม่รู้เขาบอกว่าภาพโบราณกรมศิลป์อะไรมาตรวจสอบแล้ว ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> เขาว่ากันอย่างนั้น
ผมก็เชื่อแล้วกัน
โอเค
เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็สรรหามาวาดฝั่งนี้เนาะฝั่งนู้นก็ไม่เขียน
วันนี้ยากดี
ก็มาเขียนตรงที่มันจะตกอยู่แล้วเนี่ย
ยากดี จะเดินไปแล้วผ่านมันเดินรอบๆไม่เยอะหน่อย
เนินพาโน จะกลับหรือจะไปต่อ จะกลับหรือจะไปต่อ ไปต่อไป เขาบอกว่า อีกกิโลกว่าๆถึง แล้วกิโลกว่าๆที่ว่า ทางขึ้น อย่างชัน เขาบอกจะเป็นจุดชมวิว พาโนรามา 360 องศา เขาบอกว่าขึ้นมาทางเนี้ย มันลง ไปข้างล่างได้ ผมก็เลยไม่ได้กลับทางเดิม ก็เลยขึ้นทางนี้ ถ้าเกิดว่ามัน ไปแล้วมันลงอีกทางนึงไม่ได้นี่ซวยเลยนะ เพราะว่าเดินขึ้นมา <laughs> ลำบาก เหนื่อย เราโดนขายฝันแล้วครับทุกคน ถามพี่ที่สวนกันเมื่อกี้ว่า ข้างบนมีอะไรมั่ง เขาบอกมันจะเป็นลานเล็กๆ เห็นวิวพวกโรงเรียนนายร้อยจปร แล้วก็ต้องกลับทางเดิมนะครับ ก็คือตอนเรา อยู่ตรงเขาหัวหมากเอ้ยเขาหัวหมวกอะ เราไปฟังเข้ามาว่า ขึ้นทางเนี่ย ขึ้นไปแล้วอะมันลงได้ แต่สรุปก็คือ ต้องลงทางเดิม แต่มันใกล้จะถึงแล้วเนี่ยสิ เราก็เลยต้อง ไปให้ถึง แล้วก็ค่อยกลับ ไม่เป็นไรนะ สู้ๆให้กำลังใจตัวเองกัน ถึงแล้ว มีแค่นี้ครับทุกคน อันนั้นคือโรงเรียนนายร้อยจปรเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับตรงนั้นเขาชะโงกอะครับ ที่มีหน้าผาแล้วมีตัวอักษรอะไรนะ CRMA อะไรเนี่ยเคยไปไหม
ไม่เคยครับ
ตรงนั้นก็สวยอะ เขาได้เขา มีเส้นทางวิ่งขึ้นไปได้เหมือนกันนะแต่ต้องไปจอดรถข้างใน มีพุทธบาทจำลองมีก็สวยอยู่ฮะมีน้ำตกเลย น้ำตกเล็ก
สรุปคือผมโดนล่อซื้อมา <laughs> ไปนั่งฟังเขาอ่ะ
ๆตรงนั้นสวยไปยังสลัดได
ไปแล้วครับตลาดใดไปเมื่อวานนี้
อ๋อสวยสวยอ๋อครับ
ไปเมื่อวาน
ต้นไม้ใหญ่ไปยัง
อยู่ตรงไหนครับ
พอเราลงไปแยกขวาแยกขวา ถ้าตรงไปมันจะเป็นหินหัวหมวกหินตั้งใช่ไหม
ครับ
มันจะมีทางแยกก่อนถึงหินตั้งฮะมีทางแยก ไปทางขวาแล้วก็ไปตามทางเรื่อยๆเป็นต้นไม้ใหญ่ฮะ
มันมีอะไรครับตรงนั้น แค่ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่มากแล้วก็มีอ่างน้ำแช่ได้เย็นๆ
อ๋อ เดี๋ยวขาลงไปเดี๋ยวดูป้ายแล้วกันมันมีป้ายบอกอยู่ใช่ไหมครับ
มีครับ
โอเค
แล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็ถึงที่จอดรถ
อ๋อทางต้นไม้ใหญ่คือไปได้
ครับไปที่จอดรถที่ตรงไอ้อะไรนะที่เพาะปลูกเรือนเพาะชำฮะ
อ๋อถ้าตรงต้นไม้ใหญ่เรากลับได้โอเค
ครับครับ
แต่ว่าทางนี้กลับทางเดิม
กลับทางเดิมนะ
<laughs> โอเคครับผม ขาลงอยากลองเป็นนักวิ่งมั่ง แต่รองเท้าแตะวิ่งทุกคนเอาดิ มาดิมาดิ เฮ้ย ตอนนี้ 10:30แล้วนะครับ โอ้โหขาลงมันมากถ้าใส่ผ้าใบเหมือนจะมัน นักวิ่งเทรลเขาเอ็นดูรองเท้าแตะผมมากเลยนะครับ ผมบอกว่าผมเป็นนักท่องเที่ยวที่หลงเดินขึ้นมาด้านบน มันเป็นเหมือนจุดเก็บระยะของนักวิ่งเขาอะครับ ไม่มีอะไรเลย ช้าๆครับช้าๆทางชันชันแล้วก็ลื่นด้วยทางนี้
ตรงนี้มีเชือกผูก
ไม่ต้องเร็วไม่ต้องรีบ แต่รีบ
เขาบอกว่าไอ้ต้นไม้ใหญ่มันอยู่ตรงธารน้ำที่เรามาตอนแรกเลย อยู่ทางซ้ายนิดหน่อย ซึ่ง เราผ่านมาทางนี้เขาอะ ขึ้นไปที่เขาหัวหมวกอะอีกทางหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าทางไหนไงเราก็เดินมาตามเชือกเรื่อยๆเนาะ แต่เราอะดันมาอีกทางหนึ่งของเขา แล้วเราก็หลงเข้าใจผิด ขึ้นไปจุดชมวิว พาโนรามาอะไรก็ไม่รู้ สรุปก็คือ ทางที่เรามานี่แหละเป็นทางกลับได้แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ นี่ไง เราก็ ตรงเขาบอกว่าตรงไปตรงลำธารครับ ตรงลำธารแล้วก็เยื้องซ้าย เราได้ยินเสียงน้ำแล้วน่าจะ อีกแป๊บเดียวถึงแต่ตอนผมขึ้นอ่ะผมขึ้นมาทางนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าต้นไม้ใหญ่มันอยู่ตรงไหน มันขึ้นได้สองทางใช่ไหม ผมไม่รู้ โอ้ตรงนี้เองต้นไม้ใหญ่ เรากลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ ตอนนี้ 11:30 พอดีเลย เดี๋ยววันนี้ขอปิดคลิปแค่นี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บเต็นท์แล้วก็ กินข้าวแล้วก็กลับเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องท็อปพาหลงด้วยนะครับวันนี้หลงจริงๆ เดินขึ้นไปข้างบนซึ่งไม่มีอะไรเลย ยังไงกดติดตามให้ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ